วันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดการความเสี่ยงในการปลูกพืชนะครับ คือช่วงนี้มีข่าวที่ภาคใต้ครับเป็นน้ำท่วมเนาะ ช่วงก่อนก็เป็นน้ำท่วมที่ภาคเหนือไหลลงไปที่ภาคกลางแล้วก็ต่อด้วยภาคใต้ครับ จากปรากฏการณ์ลานิญานะครับทำให้ฝนตกเยอะมาก จนน้ำท่วมขังครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ปลูกทุเรียนนะครับ ก็เจอน้ำขังเหมือนกันครับ ปีก่อนโดนไป5วันครับ ปีนี้โดนไป7ครับ น้ำท่วมขัง ก็เป็นความเสี่ยงนะครับของผม สมมุติว่าปลูกทุเรียนมา5ปีผลผลิตมันออกแล้วแล้วเจอน้ำท่วมขังนานๆเนี่ยมันจะทำให้ต้นมันตายครับผมเห็นในข่าวเนาะภาคใต้เขาปลูกมาตั้งนานแล้วมาโดนน้ำท่วมต้นยืนต้นตายไปเลยครับโอ้เสียดายมากผมนะคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะกระจายความเสี่ยงในการปลูกพืชหลายๆอย่างครับกลัวว่าถ้าสมมุติว่าทุเรียนเนี่ยเราปลูกทุเรียนอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดทุเรียนตายเราไม่เหลืออะไรเลยนะครับเราจะกลับไปเป็นศูนย์ใหม่แต่ของผมเนี่ยผมปลูกหลายอย่างเฉลี่ยกันไปคือตอนนี้ก็ปลูกทุเรียนไปนี่นะครับ20 30 30ต้นแล้วครับในพื้นที่สวนผมประมาณไร่หนึ่งไม่ถึงไร่นะครับนี่ครับดูนี่ครับนี่อย่างนี้ก็ปลูกหน้าฝนมาเลยครับเป็นชมพู่เพชรสายรุ้งครับตัวนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวหน้าร้อนนี่นะผมปลูกไว้หลายๆอย่างครับคือถ้าสมมุติมันน้ำท่วมจนไม่เหลือทุเรียนนะครับผมยังมีชมพู่หลายต้นนะครับตอนนี้ปลูกไว้ประมาณ5ต้นแล้วครับเราเป็นชมพู่ทั้งสายพันธุ์ที่ถูกนะครับอันนี้โลละ35แล้วก็เพชรสายรุ้งนี่โลละ200ครับตัวนี้เพราะว่ามันตัวนี้อร่อยกว่าทับทิมจันทร์มากๆครับตัวนี้พันธุ์มาจากเมืองเพชรบุรีนะครับมันเป็นชมพู่ที่หวานกรอบที่สุดครับตัวนี้นะตัวนี้ผมถือว่าเป็นน้องรองของสวนครับพืชรองของสวนเนาะก็อย่างอื่นผมก็ปลูกด้วยก็จะมีมะม่วงนี่ครับมะม่วงอันนี้เป็น มะม่วงพันธุ์แขกขายตึกครับ อันนี้ก็กิโลละ70นะ ตัวนี้2 ปีแล้วครับ มันยอดมัน เท่าไหร่นี่ ประมาณ2 เมตรครึ่งแล้วครับตัวเนี้ย คือถ้าถึงหน้าร้อนนี่คงจะออกดอกได้แล้วมั้ง หรือถ้าไม่ออกดอกก็ ผลัดไปอีกปีออกแน่ ถ้าสูงขนาดนี้นะ ผม ย้อนกลับมาที่เรื่องทุเรียนต่อ ถ้าผมปลูกทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ผม เนี่ยต้องรอเอาทุเรียนไปขายเลยใช่ไหม ถึงจะได้ตังค์มาซื้ออาหารอะไรอย่างอื่นกิน แต่ถ้าทุเรียนมันฉิบหายไปกับน้ำท่วม หรือ ที่ผ่านมาก็มี แดดร้อนนะครับ แดดร้อนอย่างลำปางนี่ 44 องศานะครับ ปีนี้ ยังไม่ข้ามปีนะครับ ปีนี้ 44 องศานะครับ ร้อนโคตรๆ ถ้าผมปลูกทุเรียนกลางแจ้งอย่างเดียว รับรองว่าร้อนตายครับ ร้อนตายแน่ๆ ผมเคยลองมาหลายครั้งแล้ว เมื่อก่อนนะ ตอน 10 ปีที่แล้วที่ผมปลูก นี่ทุเรียนอย่างเดียวอะยังไม่ได้ปลูก ต้นเนี่ยยางนานะครับ เห็นไหมครับข้างหน้านี่คือต้นยางนานะครับ ยางนานี่เป็นตัวนี่ครับ บังแสงให้เพียงพอไม่ให้ร้อนเกินครับ มันอยู่ที่ไหนก็ จะเย็นนะครับ ต้นยางนาเนี่ย นี่ผมก็เลยทดลองทำ แบบนี้ดู คือเอาต้นทุเรียนมาปลูกข้างล่างเลยครับ ข้างล่างต้น นี่ยางนาเนาะมี2ต้นเป็นต้นคู่ อันนี้อยู่ใกล้ ใกล้แดดมากกว่า ต้นนั้นอยู่ตรง ใต้ชายคาของนี่เลย ของต้นยางนาเลยครับ นี่เรามาดูใกล้ๆ นี่ครับ นี่เป็นทุเรียนอายุ2 ปีนะครับ ตรงโซนนี้มันก็มีน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ น้ำท่วมหลายวันเลยเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าปลูกแล้วมันน่าจะรอดครับตรงนี้นะ เพราะต้นนี้ก็ผ่านการน้ำท่วมมา2 ปีของมันละ เนี่ย ถ้า เวลาผ่านไปยิ่งนานเท่าไหร่ ต้นยางนามันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับ ชายคาอะไรใบของมันกิ่งใบของมันก็จะพุ่งขึ้นข้างบนครับ แล้วมันจะว่างอยู่ ตรงนี้ก็ จะโตขึ้นไปตามของนี่ครับ ไปตามความสูงของยางนา แล้วก็ ผมก็คำนวณเรื่องน้ำไปด้วยนะ คือเราลดน้ำทุเรียนเท่าไหร่ ต้นยางนาก็จะสูงขึ้นไปด้วยครับ มันอยู่ด้วยกันได้2ตัวเนี่ย ต้นยางนาต้นนี้ประมาณ 5-6 ปีแล้วครับ ผมไม่ได้ปลูกอะไรอย่างเดียวครับในพื้นที่ ผมทดลองหมดครับ แล้วเท่าที่ดูนะ ต้นทุเรียนที่ปลูกใต้ต้นยางนานี่มันรอดนะครับ แต่เราต้องเผื่อคำนวณแสงไว้ด้วยนะครับ ถ้าเนี่ยแสงไม่พอมันก็โตช้าเนี่ยอย่างตรงนี้ผมคำนวณแดดเนาะแดดมัน ลากมาลงตรงนี้ แล้วก็ ทาง ทิศตะวันตกก็สาดมาอีกทีครับตอนนี้นะ มันก็ได้แดด2เวลาก็คือตอนเช้ากับตอน นี่ครับบ่ายๆ เนาะ มันก็ไม่ร้อนเกินไปครับอันนี้วิธีการทดลองที่หนึ่งนะ คือปลูกทุเรียน เราต้องเผื่อน้ำท่วม แล้วก็เผื่อร้อนอีก มี2อย่าง เนาะ และอันที่3นี่เกี่ยวกับเชื้อราครับ เชื้อรานี่ถ้าผมทำเกษตรแบบ ใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะเชื้อรามันจะลามครับ จะลามง่าย เพราะว่าไม่มีอะไรมา เนี่ย มา ต่อต้านเชื้อรา แต่ ตัวเนี้ย ผมเอาเชื้อไมคอไรซ่าแหละครับก็คือเห็ดป่านี่แหละมาใส่ที่ ต้นนี่ด้วยต้นทุเรียนของผมนี่ครับ ไมคอไรซ่านี่ เป็นตัวที่ต่อต้านเชื้อราด้วยนะครับคือมันไปยึดรากของทุเรียนแล้วมันก็ ต่อต้านเชื้อราข้างนอกละต้นทุเรียนก็ไม่ตายครับ มันทำให้ต้นแข็งแรงขึ้นด้วยผมก็ใส่เชื้อเข้าไปด้วยนะครับ ใส่ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เป็นวิธีการบูรณาการนะครับหลายๆอย่าง ทั้งร้อนทั้ง <coughs> ทั้งร้อนทั้งน้ำท่วมทั้งนี่ครับเชื้อรา ตอนนี้มันก็เริ่ม แตกยอดสวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ดูลักษณะใบ ตอนปลายฝนนี่มันยังไม่มี3ใบนี่นะ พอตอนนี้ผ่านมาเดือนกว่าจาก ที่ออกพรรษาแล้วเนี่ยก็เป็นใบสวยขึ้นมาละ มันกำลังถึงตอนที่จะยืดแล้วครับตัวนี้นะ อดทนครับ การปลูกต้นไม้เนี่ยเราต้องอดทน อดทนเฝ้ารอ แล้วก็ ต้อง ใส่ใจผมมาตรวจสวนผมทุกวันครับเช้าเย็นเวลาไหนที่ว่างก็ลงมาตลอดครับ มานี่ มาดูแล เกี่ยวกับน้ำกับท่าอะไรหลายๆอย่างไก่ก็มากวนผมเนี่ยนะ ถ้าต้นทุเรียนมันตายผมก็ต้องเอามาซ่อมครับ ซ่อมเรื่อยๆแหละ คือปลูกไปเรื่อยๆครับทุกปีครับ อย่าขาด เผื่อว่ามันตายแล้วก็จะได้ต้นใหม่ แล้วผมก็ปลูกหลากหลายด้วย ข้างหน้านี้ก็เป็นนี่นะครับ ชมพู่เพชรสายรุ้ง ตอนนี้ก็กำลังยืดแล้วครับ นี่เริ่มเกินหัวผมละ แสดงว่ามันใกล้จะออกผลแล้วครับ นี่ ก่อนนี่นะครับ เป็นวิธีการกระจายความเสี่ยงในการปลูกต้นไม้นะครับ ผมจะไม่ปลูกอะไรอย่างเดียวนะครับ ถ้าปลูกอย่างเดียวแล้วช่วงเวลาที่รอผมจะกินอะไรล่ะครับ ใช่ไหม แล้วก็สมมุติว่าถ้าสมมติมันเสียหายทั้งสวนเงี้ย ทุเรียนเสียหายทั้งสวนเนี่ย ผมชิบหายเลย ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ อย่างนั้น แต่ถ้าผมเจอปัญหาอย่างนั้นทุเรียนเสียหาย ผมก็ยังมีอย่างอื่นอยู่นะ เพราะว่าผมปลูก อันอื่น ควบคู่กันไปด้วย อะโวคาโดก็มี แมว อันนี้ผู้ช่วยผม ช่วยอะไรไม่รู้ ในการทำสวนเนี่ยเราก็ต้องนี่นะครับ เฉลี่ยความเสี่ยงนะครับ จัดการความเสี่ยงให้ได้ ถ้าเกิดมีความเสี่ยงแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยครับ แต่ของผมเนี่ยผม จัดการความเสี่ยงด้วยการ ปลูกเป็น 20 อย่างนะครับ ในพื้นที่นี่นะ ผมเคยนับมาแล้วครับ นับนี่ให้เพื่อนๆดูแล้วว่ามันมีกี่อย่างเนาะในบริเวณ นี้เนาะ 20 อย่างครับ นับออกมาแล้ว เยอะมาก ตรงหน้านี่ก็เป็นนี่นะครับ ส้มแมนดารินนะครับ ไม่ใช่ส้มเขียวหวานไทยนะครับ นี่ส้มแมนดารินนะครับ นี่ ต้นยังเล็กๆอยู่ ปลูกไม่นานเนี่ยครับ ปลูกประมาณ ต้นปีเนี่ย ไม่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องได้อย่างหนึ่งแล้วครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกอะไรนะครับ ทดลองปลูกแบบ ผสมผสานอย่างผมนะครับ เราจะได้กินหลายๆอย่างครับ ของเวลาเสียหายมันยังเหลือของให้เราใช้ กินใช้ขายนะครับ ถ้าเกิดเราทำเกษตรแบบ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ อย่างเดียวอะ ทำเกษตรที่ปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งอะที่ผมลืมชื่อเนี่ยเขาเรียกอะไร นั่นแหละ ถ้าเราปลูกอย่างเดียวปุ๊บ เวลามันเสียหายขึ้นมา เราก็จะหมดเนื้อหมดตัวครับ เวลามันออกผลผลิตเราก็มีที่มันกินได้อย่างเดียว เราต้องเอาไปขายไปแลกเงินอีก แต่ถ้าเป็นอย่างผมนี่นะครับ เราไม่ต้องไปหาตังอะไรไปซื้ออะไร เพราะเรามีกินทุกอย่างครับ เงินเราจะใช้น้อยลงมากนะครับ เนี่ยครับเป็นวิธีการจัดการความเสี่ยงของผมนะครับ เพื่อนๆถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมก็กดติดตามไว้ได้นะครับ ผมมีประสบการณ์ในการทำสวนแบบเกษตรอินทรีย์แท้ๆเลยนะครับ ผมไม่ใช้สารเคมีอะไรสักตัวนะครับ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยชีวภาพอะไรหมดเนี่ย ก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามอะไรทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ